बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि।
ชีวิตหนึ่งนี้น้อยนัก ชีวิตหนึ่งนั้นสั้นนัก หากชีวิตเกิดมาเพื่อที่จะสร้างสรรค์สิ่งที่ควรได้ควรมีให้แก่ชีวิตนั้น น้อยจริงๆสั้นจริงๆสะสมบุญกุศลและสิ่งที่เป็นคุณค่าประโยชน์แก่คำว่าชีวิตประเสริฐหรือความเป็นมนุษย์โสนั้นสั้นจริงๆและน้อยเหลือเกินแต่ชีวิตที่ไม่รู้จักทางเดินชีวิตที่มืดมนชีวิตที่เป็นไปตามโลกิยะมอมเมานั้นแม้จะน้อยแม้จะสั้นทว่าตักตวงเอาบาปตักตวงเอาอกุศลสร้างสิ่งที่จะเป็นเชื้อทุกข์ให้แก่ตนต้องวนเวียนอยู่ในวัฏสงสารนั้นได้มากกว่ามากเพราะอวิชชาโมหะความรู้ที่ผิดความหลงความไม่รู้จักทางประเสริฐเลยดังนั้นคนที่ได้เกิดมาเป็นชีวิตพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ตรัสว่าผู้เกิดเป็นเทวดาก็ดีผู้ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ร่างของมนุษย์ก็ดีตายจากชาตินั้นแล้วจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์หรือได้ร่างของมนุษย์อีกนั้นหาได้ยากมากส่วนมากตกนรก คำตรัสของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นคำจริง เป็นสัจจะ ที่ยังรู้ ชีวิตมนุษย์สัตว์โลก อย่างถ่องแท้ ท่านไม่ได้ตรัสขู่ ไม่ได้ตรัส อย่างเป็นสิ่งที่ไม่มีความจริง แต่ท่านตรัสความจริงที่จริงแท้ ผู้ที่รู้ความจริงแท้เท่านั้น จะเห็นชัดเจนจะเห็นจริงจริงๆว่า ชีวิตหนึ่งของคนที่ได้ร่างของมนุษย์หรือร่างของคนเกิดมานั้น ถ้าไม่ได้รับ ความรู้ไม่ได้มีทางเดินคันลองอันเป็นสัมมาอริยมรรคแล้ว ชีวิตนั้นตักตวงแต่บาปตักตวงแต่อกุศล ใส่ตนใส่ตน โดยไม่รู้ตนจริงๆดังนั้นคำตรัสนั้น จึงเป็นคำตรัสที่ถูกต้องจริงแท้ที่สุด ผู้รู้แล้วจะหวาดเสียว จะขนพองสยองเกล้า สำหรับความโง่งม ของมนุษย์ที่ได้ร่างมนุษย์ แต่ไม่มีความรู้อย่างมนุษย์โส หรือผู้มีจิตสูง ผู้มีจิตประเสริฐ อาศัยร่างมนุษย์เท่านั้น อาศัยมันสมองอวัยวะความเป็นมนุษย์ ที่ทำงานได้สูง ทำงานได้ ลึก กว้าง แต่ทว่าเป็นความสูงความลึกกว้าง ที่ตักตวงบาปภัยให้แก่ตนมหาศาล เป็นชีวิตที่น่ากลัวที่สุด ผู้ที่ได้เห็นทาง ผู้ที่รู้จักทาง ถ้ายังไม่ขนขวาย ปล่อยตัวปล่อยตน ก็ย่อมจะต้องเป็นผู้ที่ตักตวงเอาบาปภัย ดังที่กล่าวนั้นอยู่อย่างแท้จริง การตักตวงเอาบุญ เอากุศลนั้นได้ยาก ดังนั้น ชีวิตนี้หนึ่งนั้น จึงสั้นนัก ชีวิตนี้ หนึ่งนั้น จึงน้อยนัก อย่าประมาท อย่าผัดผ่อนกันเลยสำหรับผู้ที่รู้ทางเห็นทางกันแล้ว จงตั้งใจ อดทน ฝึกฝนตั้งหน้าตั้งตน ตักตวงหรือสั่งสมอบรม เอากุศลเอาบุญให้ได้เถิด วิบากกรรมของแต่ละคน ไม่แน่เลย ว่า ชาติหน้า เราจะได้เกิดมาเป็น มนุษย์ ดังที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านตรัสเอาไว้นั้นอีกหรือไม่
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि।